ตอนบ่ายมาปลูกอ้อยครับ ตอนเช้าไถพันสาม สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องรถไถนาอีสานซิ่งครับ พันธุ์อ้อยบ่พอครับพี่น้อง เบิดแล้ว พันธุ์อ้อย ไปปลูกหางนี่ก็สิได้ประมาณสักสองร่องบ่ครับนี่ สองร่อง สองร่องกว่าๆ ปลูกเบิดนี้ก็รอพันธุ์อ้อยอีกครับ อันนี้ก็หางปลูกของเสี่ยดิวครับ หางปลูกของเสี่ยดิว เจ้าของรถไถนาอีสานซิ่งนี่ก็ปีหน้าครับ ว่าสิเบิ่งของหางปลูกรุ่นกลางครับนี่ ใส่ M60 ได้ นี่ก็ใส่ได้อยู่พี่น้อง แต่ก็ใส่อ้อยบ่เต็มกล่องครับ ใส่อ้อยประมาณนี้ แต่ใส่เต็มคือยกบ่ขึ้นครับ เพราะว่ามันบ่มีกระบอกซอยยกครับ อากาศดีครับมื้อนี้ มีลมตลอดเลยครับ ถึงแดดแต่ว่ามีลม บ่าวเบิร์ดขึ้นอ้อยแล้วอัดยาก่อนครับ ผู้พัน <laughs> ผู้พันเบิร์ด ผู้พันเบิร์ดกับผู้พันวุฒิ <laughs> เรียนจากบ่าวเบิร์ดเป็นผู้พันเหรอ ปูนครับพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมสิไปรีวิวปลูกอ้อยแล้วนี่ครับเนี่ย ปรับหน้ามั้งครับ เสียงโหดมาก มีซื้อไว้อยู่ เดี๋ยวให้บ่าวเบิร์ดสูบยาก่อนครับ เวลาปลูกก็บ่มีขาตั้งกล้องพี่น้อง เลยบ่มีผู้ถ่ายให้เบิ่งเวลาทำงาน
เฮ็ดแต่ง่าไม้ง่าไรแล้ว เฮ็ดแต่ง่าไม้ไว้นี่ ง่าด้านตั้งไว้ ง่าด้านตั้งโทรศัพท์ไว้ เฮ็ดเอาบ่ได้ดิ เฮ็ดเอารถ
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ